Redmi Note 12 Series ได้ผ่านการรับรองเตรียมเปิดตัวเร็วๆนี้ คาดว่ามาพร้อมกับการชาร์จที่เร็วมากถึง 120 วัตต์ ชิปเซ็ต Dimensity 1300 รุ่นใหม่ล่าสุด vivo Y21G อัปเกรดด้วยชิปเซ็ต Helio G70 พร้อมกับแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์การชาร์จที่เร็วถึง 18 วัตต์ในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 6,000 บาทเท่านั้นเอง สวัสดีครับก็มาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอทีครับ ก่อนรับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน ล่าสุดนะครับทาง Xiaomi เนี่ยกำลังพัฒนาโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนรุ่นประหยัดในรุ่นของ Redmi Note 12 Series ดูเหมือนว่าจะมีการเปิดตัวให้เราได้เห็นกันในเร็วๆนี้ซะด้วยนะครับ ข้อมูลดังกล่าวถูกเปิดเผยมาจากแหล่งข่าวหนึ่งในประเทศจีนครับซึ่งได้พบข้อมูลของโทรศัพท์มือถือในรหัสโมเดลปริศนานะครับ2รุ่นได้แก่รุ่น 22041216UC และ 220412164 นะครับบนฐานข้อมูลของ Xiaomi ซึ่งคาดการณ์ว่าจะมีการเปิดตัวน่าจะเป็นรุ่นของ Redmi Note 12 Series ทำให้เนี่ยมีความเป็นไปได้สูงนะครับว่า Xiaomi เนี่ยจะมีการปล่อยไฟเขียวสมาร์ทโฟนรุ่นดังกล่าวเอามาเปิดตัวเร็วๆนี้และวางจำหน่ายในระยะเวลาอันใกล้นี้ด้วย ส่วนสเปคก่อนหน้านี้เนี่ยจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือสูงท่านหนึ่งนะครับอย่าง Digital Chat Station เนี่ยเอามาเปิดเผยสเปคของ Redmi Note 12 Series ว่าจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต MediaTek Dimensity 1300 หรือจะเป็น Dimensity 8000 นะครับหรือ 8100 นะ ตามรายงานล่าสุดเนี่ยมีรุ่นเปิดตัวนะครับและการชาร์จที่เร็วมากถึง 120 วัตต์อย่างไรก็ดีข้อมูลในข้างต้นยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากทาง Xiaomi นะครับเพราะนั้นถ้ามีเบาะแสเพิ่มเติมเนี่ยเราจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ มาต่อกันที่ข่าวที่ 2 นะครับ vivo เปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน Y21G ที่ประเทศอินเดียอย่างเป็นทางการแล้วนะครับมีการปรับปรุงในเรื่องของสเปคให้ดีกว่ารุ่นก่อนหน้านี้มากขึ้นแล้วก็เข้ากับการตลาด Entry Level ในราคาเริ่มต้นเพียง 6,000 บาทเท่านั้นครับ เจ้าตัว vivo Y21G จะมาพร้อมกับดีไซน์ที่ดูสดใสมากขึ้นและทันสมัยมากขึ้นโดยจะมีหน้าจอเป็น IPS LCD 6.5 นิ้วความละเอียด HD+ ครับภายในเนี่ยจะมีหน่วยประมวลผลเป็น MediaTek Helio G70 นะครับตอบสนองการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเล่นเกมโดยทั่วไปได้เป็นอย่างดีโดยมีหน่วยความจำภายใน RAM 4 GB นะครับ ROM 64 และยังมีในเรื่องของ เมมนะครับที่สามารถเพิ่มได้ด้วยอย่าง micro SD card vivo Y21G นะครับมาพร้อมกับกล้องหลังที่เป็นกล้องคู่ครับความละเอียดเลนส์หลัก 13 ล้านพิกเซลมี super macro 2 ล้านพิกเซลกล้องหน้า 8 ล้านพิกเซลขณะเดียวกันนะครับ vivo Y21G เนี่ยจะมีจุดเด่นในเรื่องของแบตเตอรี่ความจุ 5,000 มิลลิแอมป์ รองรับการชาร์จที่เร็วนะครับ 18 วัตต์เพื่อการใช้งานที่ยาวนานตลอดทั้งวัน และการชาร์จที่รวดเร็วแบบฉับไวนะครับ มีอะแดปเตอร์มาให้นะในการใช้งานด้วย เจ้าตัว vivo Y21G มีให้เลือก 2 สีนะครับ ได้แก่ Diamond Glow แล้วก็ Midnight Blue นะครับ วางจำหน่ายที่อินเดียเป็นที่แรกนะครับในตอนนี้เลย โดยจะมีราคาอยู่ที่ 13,990 รูปีอินเดียหรือประมาณ 6,000 บาทเท่านั้นนะครับ ก็มารอดูกันนะว่ารุ่นนี้เนี่ยจะถูกนำข้ามน้ำข้ามทะเลมาวางขายในประเทศไทยหรือเปล่า แต่ถ้าหากมีความคืบหน้ามากกว่านี้เราจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย